สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ต้องกังวลใจไป ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับผมวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยเลยนะ เราพร้อมเข้าไปบริการถึงหน้าบ้านของคุณนะครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับจะเป็น Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ J Plus Smart Cab PreRunner คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น รถเป็นรถปี สองพันสิบแปด ส่วนราคาสบายกระเป๋าสุดๆกันเลยนะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้มาพร้อมกับ แคลรี่บอยให้พร้อมแล้วนำไปทำมาหากินได้เลย เดี๋ยวผมพามาชมสภาพของรถคันนี้แล้วมาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ แชร์คลิปหรือให้เพื่อนของคุณที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับ หรือให้ช่างของคุณก็ได้นะครับ ให้เขาช่วยดูว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะอ่ะมาดูกัน กระจังหน้าเป็นแบบดำ piano black แบบ สอง ชั้นนะ พร้อมโลโก้โตโยต้าไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม ไฟตัดหมอกคันนี้ไม่มีนะ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมอ่ะมาดูเปิดขึ้นมาเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซลก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผม ทนแล้วก็ประหยัดมากๆ มาดูสภาพนี่นะครับ เห็นไหม ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันใดๆนะคันนี้นะครับผม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับผม เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟัง สะใจไหม แน่นๆกันเลยนะครับ เครื่องสภาพสมบูรณ์ดี ถัดมามาดูนี่ ฝากระโปรงเคยถูกแกะขันไขนะ แต่สันนิษฐานว่าเป็นการแกะทำสีเพราะดูนะครับ รูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวใดๆนะครับผม นี่นะ เห็นไหม ทุกอย่างกลมหมดไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับผม แล้วก็ดูนี่ ด้านข้างซื้อโตโยต้าเลเบล บกแผ่นเพจต้องอยู่ครบ แล้วก็ดูน็อตนี่นะครับ ผมเปิดให้ดูนี่ น็อตแผงข้างไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผม แล้วก็นี่ปั๊มโตโยต้าคมๆนะ สติกเกอร์การกระแทกอยู่ครบ อ่าคานหน้ารูกลมๆ รูเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม Mark L นะครับผมไล่มานะครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆนะครับผม แล้วก็มาดูด้านนี้กันต่อเปิดให้ครบ ปั๊มโตโยต้าปั๊มคมๆ สติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบน็อตไม่เคยแกะนะครับผมคันนี้ด้านหน้าสภาพสมบูรณ์ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนถัดมามาดูกันต่อที่ล้อนะครับผมล้อคันนี้นะจะเป็นล้อกระทะนะต้องบอกอย่างนี้ครับล้อกระทะมีความแข็งแรงมากคันนี้เป็นขอบ สิบหก ซีรีส์ยางจะเป็น สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า อาร์ หนึ่งหก ยางนะครับผมเป็นยางกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะดอกยางลึกๆยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมถัดมานะครับกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมแล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยบานใหญ่ๆนะครับผมมองเห็นข้างหลังชัดเจนแน่นอนแล้วก็มาดูกันนี่นะครับ Smart Cab นะครับเปิดออกมาเลย cab ข้างหลังเปิดขนานกับตัวรถนะครับผมมาดูกันสภาพแผงข้างนะ ข้างหน้าสวยงามสมบูรณ์ดีกระจกไฟฟ้านะออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็คันนี้กระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะสภาพพวงมาลัยดูเลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมคันนี้ไม่ได้เป็น multifunction นะแต่มีแอร์แบ็กมาให้ดูสภาพเบาะด้านหน้านะครับไม่มีการฉีกขาดนะดูสภาพสวยงามนะไม่มีการฉีกขาดมีตรงนี้นะครับผมก็เป็นรอยขึ้นลงรถเนาะเรื่องปกติอ่าดูข้างหลังดีว่าแคบไม่เคยแกะนะคันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับดูสภาพด้านล่างนะชัดเจนนะคันนี้สภาพสวยๆเลยนะครับผมอ่าดูสภาพแผงข้างด้านหลังนะครับ มีบูฟเฟอร์มาให้นะสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีนะครับถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับโอเคโครงสร้างเราดูกันตั้งแต่น็อตเลยดีกว่าไม่เคยถูกแกะคันไขทั้งบนและล่างแล้วก็ดูนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะดูเลยครับเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับแผงข้างด้านหน้าน็อตไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมสวยจริงๆนะคันนี้นะโอเคไปเลย นี่ด้านหลังมีการติดตั้ง Carryboy ให้มาแล้วนะครับ โตโยต้านะบอกอย่างนี้นะครับผมไฟท้ายเขาจะมีขนาดใหญ่นะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามบริเวณฝาท้าย ไฟเบรกดวงที่สี่บริเวณ Carryboy เยอะมาก ขับมายังไงต้องมองเห็นแหละนะอ่ะถัดมา Carryboy ติดตั้งมาให้แล้วนะครับผมอ่ะเปิดขึ้นมานะครับ โอเค นี่ข้างหลัง ดูได้เลยนะครับผมจริงๆคันนี้ก็ liner ไม่มีสภาพการบรรทุกหนักมาแต่อย่างใดนะล้ออะไหล่มีมาให้นะครับผมโอเค ดูโครงสร้างกันต่อนี่เม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะครับผมนี่นะบริเวณด้านท้ายไม่มีการผุใดๆนะครับผมอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคันนี้นะครับผมโอเคไป อาถัดมามาดูกันต่อเปิด สภาพแผงข้าง สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผมอ่าโอเคเข้าไปดูสภาพเบาะด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะ อ่าถัดมามาดูกันนี่ต่อแผงข้าง มีวูฟเฟอร์ให้มาพร้อมสภาพอยู่ในสภาพที่สวยงามดีนะครับ โอเค มาถัดมานะครับดูคอนโซล คอนโซลนะครับจะมีเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างเนาะแต่คันนี้ตัว J นะช่องด้านบนไม่ได้เป็น cool box นะครับผมอ่ะลูบคอนโซลให้หน่อยคอนโซลลื่นๆสวยๆงามๆไม่มีตำหนินะสภาพเป็นไงบ้างเยี่ยมนะครับผมโอเคถัดมาดูโครงสร้างนะครับผม เราเริ่มตั้งแต่น็อตดีกว่า น็อตข้างล่าง ไม่เคยแกะข้างบน ไม่เคยแกะอาร์คกลมๆ โอเค เรามาดูโครงสร้างต่อ เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ นะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆ จากโรงงานแน่นอนดูได้เลยนะครับ สวยคมทุกจุดไม่เคยแกะนะครับผม นี่ น็อตไม่เคยแกะนะ ยืนยันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นภายในตัวรถนะครับผม ตามผมมาเลยครับ มาครับ มาดูภายในตัวรถนะ อย่างแรกที่ผมชอบที่สุดภายในรถคันนี้นะ ก็คงหนีไม่พ้นวิทยุ Entertainment ของเขาครบครันนะ ทั้ง aux ทั้ง ยู เอส บี และเชื่อมต่อบลูทูธได้นี่นะครับ ปุ่มรับสายวางสายอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ย Entertainment ของเขาดีมากๆเลยนะครับ ถัดลงมานะครับ แอร์ปรับระดับได้ สี่ ระดับนะ เย็นนะครับ ปรับน้ำยาแอร์ได้ ปรับทิศทางแอร์ได้ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถ มี ดี ซี outlet สอง ช่องนะ มีช่องวางของตรงกลาง หัวเกียร์นะครับผม คันนี้เป็น ห้า เกียร์นะครับผม โอเค แล้วก็นี่นะครับ กระบะมีโหมด Eco แล้วก็ Power Mode ด้วยนะครับผม โอเค นี่เบรกมืออยู่ตรงนี้ดูสภาพเท้าแขนตรงกลางนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะ เปิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นช่องวางของไซส์ standard ของ Toyota นะครับผม โอเค ไมล์คันนี้แท้ๆอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะอ่าดูสภาพเพดานนะครับ เพดานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะ สวยๆดูนะครับ เนี่ยเดิมๆรถของเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม สมบูรณ์ดี ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับ ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ารถสวยๆ คันนี้นะครับผม ย้ำอีกทีนะ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Hilux REVO สอง จุด J Plus Smart Cab PreRunner คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาสบายๆนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าวิสารออโต้นะ ซื้อรถกับเราสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันให้สูงสุดถึง สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และโปรโมชั่นดีๆ เรามีให้คุณแน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.